สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คือมืดแล้วนะคะ แต่ว่าเรากำลังจะมาเอา เขาเรียกว่าอะไรหรอคะตัวตัวอ่อนของจักจั่นค่ะทุก
จักจั่น
จักรจันทร์ค่ะ
คนคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเอากันค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะมาเก็บในสวนไผ่นะคะ สวนไผ่นี้มันมีประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่นะทุกคนคะ แล้วเอาตัวอ่อนกันค่ะทุกคนคะ ไปค่ะ ดูนะคะทุกคนคะ มีคนเข้ามาเก็บตัวอ่อนจักจั่นเยอะมากเลยนะ
ติด ติดติดติด ติด
ดูค่ะ ใช้ไฟฉายนะคะ
ติดติดติด
ไฟฉายส่องเอานะ ดูค่ะทุกคนคะ ไม้ไผ่นี่มันมีหนามด้วยนะ ดูค่ะ หนามนี่คือทิ่มนี่คือเจ็บมากเลยนะ ดูจ้ะ เคยเห็นกันไหมคะ ไม้ไผ่มีหนามค่ะ ดูค่ะทุกคนเราเจอตัวอ่อนจัก
โอเคเอาเลยลูก ก็เอา
เร็วเร็วเร็วตัวนั้นด้วยอันนั้นก็มาแล้วเร็วเร็ว
จั่นที่เรามาหาแล้วค่ะ ตัวนี้คือจะฝังตัวอยู่ใต้ดินก่อนนะคะ แล้วตอนอยู่ใต้ดินเนี่ยก็จะคอยดูดกินน้ำเลี้ยงต้นไม้จากรากนะทุกคน
นี่ค่ะมีแต่จะจานค่ะ
แล้วก็จะลอกคราบใต้ดินประมาณ ห้า ครั้งก่อนที่จะเอ่อขุดขึ้นมา บนดินนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไต่มาอยู่ ตามกิ่งไม้หรือต้นไม้หรือว่าใบไม้อย่างนี้เลยนะทุกคนคะ เพื่อที่เขาจะมาลอกคราบนะคะ ดูค่ะ อันนี้คือลอกคราบแล้วนะคะ แต่ว่าปีกยังไม่แข็งแรงพอนะ ก็เลยยังบินไปไม่ได้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนคะ ก็เลยนำคลิปมาฝากทุกคนกันนะคะ
เอาสิลูก
และแล้วเราจะมาทำกินกันแล้วนะคะ เราเก็บได้ประมาณนี้เองนะทุกคน เราไม่ได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับครอบครัวเราก็พอกินนะ ดูค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน มาทำกินกันค่ะ ปรุงด้วยรสดีนะคะ และผงชูรสนะ และเกลือค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ทุกคนคะ เพื่อที่เราจะเอาไปทอดนะคะ ทุกคนคะ เราจะมาทอดแบบเกรียมๆแบบกรอบๆเลยนะคะ แล้วมันจะอร่อยมากเลยค่ะ ดูค่ะทุกคนค่ะ พร้อมเสิร์ฟตัวอ่อนจักจั่นแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปกินข้าวกันค่ะ ค่ะ ดูค่ะ ตัวอ่อนของจักจั่นนะคะ ที่เราไปเก็บมาเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็มีไข่เจียวค่ะ บ้านนี้คือกินไข่เจียวเป็นชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มีปลาทูนะคะ ทุกคน เป็นยังไงลูก ลองกินดูซิพี่ผา อร่อยไหม เดี๋ยวคุณแม่ลองชิมดูก่อนนะคะดูค่ะทุกคนค่ะ
มันไม่เป็นอะไร อันไม่ไม่เป็นอะไรหรอ
ไม่เป็นอะไรอร่อยมาก อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะลูก
อืม
ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะ